วันนี้ก็เป็นงานวาด project Rodeo นะครับ ก็ ก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนการ ร่างแล้วก็สเก็ตภาพแล้วก็ เริ่มวาดนะครับ อันนี้ เริ่มลากเส้นเดี่ยวพวกเส้นปากกานะครับ สำหรับสไตล์การวาดวันนี้ก็จะเป็นประยุกต์เอานะครับ แต่ว่าเทคนิคในการวาดก็ จะเป็นงานสีน้ำนะครับ ผมก็จะวาดเส้นเดี่ยว ให้ได้เส้นที่ชัดเจนลงไป นะครับ character วันนี้ก็ มาดูกันนะครับเนี่ยวิธีการร่าง character นะครับ บางทีถ้าเราอยากได้ส่วนประกอบของรายละเอียดภาพก็ ให้หา mark ของมันนะครับ อย่างนี้วาดหัวม้านะครับ หัวม้าแล้วก็ เว้นส่วนของ detail ไว้นะครับ ที่ระบายดินสอไว้คือ จะมาลง detail ภายหลังนะครับ นี่ก็เราก็ วาดเส้นไปก่อน นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ การลงสีนะครับ เริ่มต้นลงสี ในเฉดแรกของมันนะครับ ให้เราใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ลอง ระบายไปในส่วน ที่เรามองแล้ว ว่ามันเป็นส่วนของแสงเงานะครับ ก็ดูจากเส้น เส้นเข้มเส้นอ่อนเป็นหลักนะครับ คือมองตามภาพความเป็นจริงนะครับว่า ตรงนี้ระบายอ่อนระบายเข้มมันจะมีแสงเงาตรงไหนนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่ง ก็ใช้ส่วนที่เราลง mark ไว้ก็ได้ อย่างเช่นเราลงขีดไว้ตรงไหนก็ส่วนนั้นก็ สามารถที่จะเป็นส่วนมองได้ว่ามันเป็น น้ำหนักของแสงเงาได้ครับ เป็นตัวบอกอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ระบายเฉด ลงไปนะครับ ในสัดส่วนของน้ำก็จะค่อนข้างมากนะครับ โทนสีที่ใช้ในวันนี้ก็น่าจะเป็นโทนน้ำตาล ใจภาพมันดูคลาสสิกเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นระบาย ตัวละครนะครับ ผมก็เบสสีแรกก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มา เพิ่มสีนะครับ อันนี้คือการเพิ่มสีแล้วนะครับ ก็ เนื้อสีจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วน้ำจะน้อยหน่อย แล้วเราก็ มาช่วยในการ เบรกสีที่เป็นสี คือมาช่วยในการเพิ่มน้ำหนักของสีแรกนะครับนะครับ เราก็จะได้น้ำหนัก ภาพมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์นะครับ ว่าใครชอบระบายแนวไหน อย่างของผมนี่ก็ บางครั้งก็จะมีในส่วนของการเว้นระยะสีที่เป็น สีขาวด้วย แล้วก็ระบายส่วนที่มันเข้ม นะครับ ให้มันมี มิติเข้มขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็เพิ่มเบอร์สีขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มเบอร์สี เพิ่มเบอร์สีให้มีน้ำหนักเข้มขึ้นนะครับ อย่างม้านี่เราก็เพิ่ม น้ำตาลอีกเบอร์หนึ่งลงไป นะครับ เห็นไหมครับการระบาย นี้น้ำก็อาจจะน้อยลง เราก็เพิ่มเบอร์สีเอา หรือว่า ระบายเทียบก่อนก็ได้ครับว่ามันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ระบายลงไป ในส่วนที่เราอยากจะให้มันเข้มขึ้นนะครับ เป็นแสงเงาของมัน หัวม้าคอม้าอะไรเงี้ยครับ เทคนิคก็ เนี่ยครับระบายลงไปค่อยๆระบายนะครับ เพราะว่าถ้า สีน้ำนี่ถ้าไปรีบมากก็ บางกระดาษเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยได้นะครับ แล้วแต่ แต่บางคนเขาก็ใช้กระดาษที่เป็นพวกแกมพวก ระบายสีน้ำโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไปอีกเบอร์หนึ่งครับ ก็เป็น เฉดพวกเขาเรียกว่าเหมือน shadow ครับ พวก เป็นสีที่เข้มขึ้นอีก หรืออีกวิธีหนึ่ง ก็เติมดำเข้าไปในสีเดิมของเราก็ได้ แล้วเราก็ ลองปาดสีดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ลองมาเกลี่ยดู ก็ดูตามแสงเงานะครับ เวลาที่เราเกลี่ย ก็ดูตามแสงเงา ดูตามว่าตรงไหนมันเป็นส่วนที่ทับกันหรือว่า ส่วนไหนที่มันมีเข้มมีอ่อนนะครับ นี่ก็ มีการเกลี่ยนะครับ เป็นขั้นตอนการเกลี่ย สังเกตดีๆมันก็จะมีหลายเฉดครับที่เรา ได้ทำการระบายลงไป นะฮะ มีหลายเฉด ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เราก็จะได้น้ำหนักงานนี่คือผมระบายให้มันเข้มมากเลย งานนี้กะจะให้มันเข้มๆมืดๆหน่อย เป็นแบบคาวบอยคาวบอยหน่อยนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะใช้สีที่ เป็นสีที่เข้มครับ